พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้เฮาก็มาเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ อบแบ้ มา ก็สิสับเป็นตอนเป็นตอนกับพี่น้องก่อนสิอบมาเนาะ
มาแม่ปรุงเพิ่นกาสิซอยหัวสิไคเนาะพี่น้อง
เครื่องอบเนาะ สบายดีสุผู้สุคน
แม่ปรุงเตรียมเครื่องไว้ท่า แม่ปรุงกะสิมาซอยขิง แล้วกะสิมีซอยข่าพร้อม
ข่าก็อ้วน
ๆ ใหญ่คักเนาะ
อ่อนๆ ข่าปลูกบ่ได้กินเกลือ
<laughs> ได้หลายก็จังกิน เข้ามาบ่
พี่น้องเด้อ
สิมาตำ ตำให้มันเข้าเดี๋ยวเนาะ มี
หัวข่า หัวสิไค
กระเทียมพร้อม
กระเทียม
ต่อมาแม่ปรุงก็สิมาปรุงเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้หัวขิงเด้อพี่น้อง ขิงใบมะกรูด
เอาลงใส่หม้อก่อนแล้ว
เครื่องเฮาสิอบมัน ไม้ จักไม้อิหยังดอกบ่จัก
ไม้อบ บางคนก็เอิ้นกะหรี่เนาะพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้แม่นกะหรี่
บ่แม่น
กะหรี่กะเรื่องผงเหลืองๆ นั่น เว้าไปแล้วบ่รู้จัก
หลายๆ คนก็ยังว่าอยู่เลย คือว่า
ผงกะหรี่มันผงเหลืองๆ พู้น
ผงกะหรี่ที่เขาเอาเสิร์ฟอันนั้นหั้นเด้
ตำแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ใส่เลยบัด
หัวสิงไค ตำหัวสิงไคกระเทียม
บ่จำเป็นตำ
ใส่พริกไทยนำเล็กน้อย
เอาไปทุกคนเลยได้
ต่อมาก็สิมาปรุงบัดนี้ เสิร์ฟเครื่องครบไปแล้วค่ะ ผงชูรส ผงนัว เกลือ
เกลือเด้อพี่น้อง
น้ำปลา
เฮากะเอาเองเด้อน้ำปลา
บ่ใช่เครื่องนี่พี่น้องเอ้ย ปกหนา
คนสะก้อนบ่เข้าปก
เออ คนเลย เอาบ่เฮ้ยใบมะเขียบ
หึ บ่ เอามาเป็นใบมะเขียบ
ปกหนาแล้ว ใบเขียบเนาะ
ต่อมาก็เอาน้ำลงใส่ เบิดบ่แนวเสิร์ฟวันนี้สะอ้น
เบิดเท่านี้ละ อุ้ย ตก
นี่กะอันโหสิข่าเครื่องปกหน้าเด้อจ้าพี่น้อง
หัวสิไค
หัวสิไค
บ่แม่นหัวสิเคอ หัวสิเคอ หัวสิข่าหยังเจ้า หัวสิไคเครื่องอันนี้นะ เฮาก็เตรียมไปข้างหม้ออบเลยพี่น้อง
มีอีกอย่างหนึ่ง
ใบตะเขียบพี่น้อง ใบน้อยหน่าแหละ ภาษาไทย ปกหน้า เพิ่มความหอม ตัวนี้หอม นี่ก็สุกเด้อพี่น้องเด้อ โอเค สิปรุงแล้วบัดนี้ เฮ็ดแจ่วตับ แจ่วเพี้ยต่อพี่น้อง ต้มเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ ต้มซะก่อน บัดนี้เฮาก็มาปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัว ใส่พริกผงลงไปพี่น้อง ข้าวคั่ว น้ำปลา ใส่บีเทียมลงหน่อยหนึ่งพี่น้อง ซอยหอมใส่ ก็ได้แจ่วเพี้ยเด้อพี่น้องเด้อ คนๆ จังซี่พี่น้อง นี่ก็แล้วเด้อพี่น้อง อบแบ้เด้อพี่น้องเด้อ กับแจ่วเพี้ยเนาะพี่น้อง เอา มากินนำกันพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กลับมาเลย เด็กน้อยเขาอิ่มเขาจี่แล้วพี่น้องเขาเลยบ่อยาก แซ่บอยู่บ่
ครับ อบแบะ
เกือบเค็มเนาะ
น้ำตาลยังบ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่ลืม
แนวมันเนี่ยใส่น้ำตาล อย่ามึงอย่าเพีย
เผ็ดประจัก
น้ำลดนี่น้องเลย ขอกินน้ำ มาซอยกันต่อเนาะ แซ่บเลยพี่น้อง
เราไปใส่น้ำตาลเนาะ
อืม
เขาก็ลืม บ่พอ
แซ่บอยู่ ขนาดน้ำตำยังบ่สุกเลย
สุกแล้วมันของเบอร์แห้งเลย
แซ่บเนาะ ลุง
โอ้ยบ่ได้ยินดอกเจ้าเอิ้นสำนั้น เฮ็ดไง
ที่สุ
อืม
อืมเดี๋ยวปรุงให้ แซ่บมากแล้ว เสือตับมันจะแย่งเขาก่อน
ใช่บ่ได้มีตับ
มี เดี๋ยวคนหาก่อน
มีแล้วเจ้าไปตักมา
ตักเบิดเลย
เบิดเท่านี้ คือบ่มีตับจ้ะ
นี่
เจ้ากินเบิดล่ะ
บ่นะ กินก็หูเลยเนาะรสชาติตับเป็นแบบใด แต่ว่าตับว่าตับซีมุนเนาะ
บ่แม่น อืม
ลุ่มแล้ว
โอ้ยสุคนนำไปเท่านั้นล่ะ กล่องเจ้าขาวขาว แบบภาพมันขาวออกลากอยู่
มีสีสันเนาะ
นอก นอกจากถ่ายนี่
เอาคลิปนี้คือสิลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกาน้าตาอ้น บ๊ายบายพี่น้อง